ไปมาเที่ยวสะพานแหลมริ้วครับ
ถ่ายรูปไปเลยนะเนี่ย
นี่น้องถ่ายรูป
เนี่ยที่ยังสวยเลย เนี่ยน้ำใสแจ๋วเลย
อืม
เหรอจ๊ะ
สวยอะ
เหรอจ๊ะแม่จ๋าขยะเยอะไปหน่อย
วางวาง
มาเดินสายพาน
วางวาง โยยองหนูนะ อย่าลงลงไปนะ
โน่นที่เรือลง ว้าวน้ำใสครับน้ำใส แหลมริ้วจังหวัดชุมพรครับ นี่มีชมรมคนตกปลาด้วย สะพานแหลมริ้วครับครัวแหลมริ้วครับ ครับ นี่ พาลูกมาเที่ยวครับ ทะเลชุมพร คนตกปลาน้อยครับวันนี้
แต่มันสวยมากค่ะแม่
เดี๋ยวหัวที่โป๊ะ ระวังตก พ่อปลา ปลากระโดด
น้องตกนะลูกนะ
เดี๋ยวโตให้
ตกนะ โอนโอน โอน เอาหนังกระติกให้พ่อดิ
หลังรถเหรอ
หน้ารถ ฝั่งนี้ไม่ได้ล็อกไม่ใช่เหรอ
ล็อกแล้ว
คนตกปลาเรามาดูปลายิงกันนะครับ จะมีเปล่า
มี เมื่อกี้ยังเห็นมันกระโดดอยู่เป็นฝูงเลย
แม่ดอกมา
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวดูก่อน
มันดอกมา
นี่ครับที่น่าสนใจครับมาเที่ยวกันได้ครับสะพานแหลมริ้วครับ อากาศดีครับเป็นสะพานออกไปนั่งตกปลาได้ครับ รอติดตามกันนะครับว่าเราจะได้ปลากันด้วยเปล่า